ครับ กำลังออกมานะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ ออกมาสามต่อ นี่เซียนเสี่ยง เซียนสมหมายนะครับ กำลังออกมาแล้วก็จะแซมเพนียดก่อน ตักเขาสู่กันนี่ แต่มันกระโดดใส่ขอนโดดนะนก มันบ่ได้ฮู้ซ่าไม่ซาวดอกนกเนี่ย มึงโตนกต่อมัน มันโดดซ่องไม่ซาวดอก เห็นซ่องไม่ซาวไว้สมองนก แต่มันกระโดดใส่ค้อนเพนียดต่ำโลดนะ หน่อยนกมาแต่ไสอันนี้คือขันดีแท้ นกป่านกต่อ โอ้ย ขันดีอยู่นกป่าตัวนี้ ว่าปีนะ ปีนี้ปี 67 ฮ้อนตะพ่อเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงมา เสี่ยงเสี่ยงกำลังออกมา ออกมาไปร้องนำกันเบิ่งมื้อนี้ ผู้ใดสิเป็นหมู่เป็นจาเป็นอิหยังเป็นศาลา ศาลาวัดบ่หรือจังใดก็ว่ากันมื้อนี้ ออกมาสายแน่มื้อนี้ ออกมา 5 โมงครึ่งนะครับ ออกมาเบียดเพนียดแล้ว
ไม้ตัวไหนมา เบิดปีเอาแต่ตัวเก่า ม่วนนั้นมาสิเป็นต่อ ม่วนนั้นมาสิเป็นต่อ โอ้ โอ้
ว่านมันก็บ่กว้างหน่อย
ไปไสล่ะ ออกหัว โอ้ย ไป
ไป บาดนี้เดินทางนะครับ นะ พ้อไม้พุ่นละจังพ้อกันครับ มองไปดอก บ่ได้ซื้อบัตรดอกไป ไปบาดนี้ฮอดไม้แล้วครับ บาดนี้ มาถึงไม้แล้ว มาใส่ในเราในดอน ว่ามันสิไป ไอ หาเห็ดเอาโลดต่อนกก็ได้ นกเวลานี่ก็ เริ่มกินเงี้ยขึ้นแล้วใส่ขนเขาสูงแล้ว แต่บ่โกงอีดีนกหาวอีดี หวงตัวเมีย หวงตัวเมียสิผสมพันธุ์ นั่นจังสั้นนะจังมาหานกต่อ การเลยผ้ามา บูมาบูลงบูปลาผู้เก็บบักขี้อ่อนอยู่พุ่น เสียนเสียง โอ้ทาเลยอันกองทัพนานี่ผ้าไปบูอันบักขี้อ่อนอยู่ ตามจะออกมาได้ เก็บบักขี้อ่อนก่อน เก็บบักขี้อ่อนแล้วก็สิใส่ต้นนี่ละ เสียนเสียงแล้ววะ ใส่กกกระย่อม